สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ เห็นอย่างนี้ก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมจะมาพิสูจน์ในวันนี้ครับคลิปในวันนี้เล่นสนุกสนุกขำๆเบาสมองสบายๆ
555infinity
คือผมไปเจอวิธีการเล่นสนุกกับไม้แขวนเสื้อแบบง่ายๆใช้อุปกรณ์ไม่มากครับอันดับแรกเราไปดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนเลยก่อนครับว่าเขาเล่นอะไรยังไงครับนี่ครับเขาก็เอาไม้แขวนมาแล้วก็เอาเหรียญครับไม่แน่ใจว่าอะไรเหรียญดอลลาร์สหรัฐของเขามั้งครับวางตรงกลางครับ balance ให้ได้จากนั้นก็ดูครับเขาจะหมุนครับดู วึบวุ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 บปรากฏว่าแฟวเหรียญยังอยู่ครับไม่เป็นไรครับนี่ภาพช้าครับปุ๊บฟับเฟิบวืบเห็นไหมครับเหรียญยังอยู่ครับไม่หล่นครับว้าวแล้วไม่ใช่แค่นี้ครับกลับตั้งก็ได้ครับดูครับนี่ครับเปลี่ยนบ้างครับไปไว้ที่ตรงหัวบ้างครับก็หมุนปุ๊บปุ๊บดูสิโอ้ยมันวางที่วางมันน้อยมากจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้จริงครับฮู้ สรุปว่าได้ทั้งหมดเลยครับที่อย่างนี้น่าสนใจมากทิมตาโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างนี้น่าสนใจมากครับก็พอดีเลยครับไม้แขวนเสื้อมีเยอะแยะแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามาลองพิสูจน์กันดูเลยครับเฮ้ยไม่มีตังค์สักบาทเลยครับเพื่อนๆผมขอสัก5 บาท 10 บาทได้ไหมครับขอ5 บาท 10 บาทนะเอามาพิสูจน์นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกป่ะมาพิสูจน์กันมาอันดับแรกเรามาดูไม้แขวนเสื้อครับผมก็เตรียมมาหลายแบบเลยครับเป็นแบบเป็นสแตนเลสเป็นแบบอ๋อผมไม่รู้ว่าเป็นเหล็กอะไรเป็นพลาสติกหุ้มข้างนอกอีกทีนึงหรือว่าเป็นพลาสติกทั้งแท่งเลยแบบนี้ครับก็คือมาหลายๆวัสดุหลายรูปแบบนะครับเผื่อไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้อาจจะได้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับต้องลองดูนะครับแต่ทีนี้ขั้นแรกยังไม่รู้เลยว่าได้จริงๆหรือเปล่าลองดูอันแรกก่อนนะครับฉะนั้นเอาไม้แขวนแบบที่คล้ายๆในคลิปวิดีโอเขามากสุดก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นไม้แขวนแบบสแตนเลสอย่างนี้นะครับแล้วการวางเหรียญครับคือแบบมันวางได้จริงๆเหรอครับมันดูวางยากมากเลยนะเหรียญเนี่ย เฮ้ยวางได้ครับเฮ้ยได้จริง อันนี้คือเหรียญ1 บาทก่อนเลยนะครับ โอ้ต้องมือนิ่งมากเลยนะเอาใหม่เดี๋ยวพอวางได้ปุ๊บผมจะรีบหมุนให้เร็วที่สุดเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับ นี่ครับ โอเคได้นะครับต้องนิ่งๆครับอย่าหายใจครับโอ้ย โอเคหมุนได้ครับ เฮ้ยจริงครับไม่ได้ยินเสียงหล่นเลยนี่ แต่นี่ตอนหยุดผมหยุดยังไงให้มันไม่หล่นเนี่ยครับ <laughs> หล่นไปเลยครับผมไม่แน่ใจนะว่าจากในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นเพราะว่ามันเร็วมากนะครับแต่ได้ยินเสียงไหมผมจะเริ่มหมุนมันไม่หล่นครับมันไปหล่นตอนท้ายนะครับเฮ้ยได้จริงครับตอนที่สุดครับว้าวเดี๋ยวเราเพิ่มขนาดเหรียญดีกว่าเอาไปเหรียญที่ใหญ่หน่อยเป็นเหรียญ10ไปเลยนะดูกันนะครับว่าเหรียญ10จะทำได้ด้วยหรือเปล่านะเฮ้ยตื่นเต้นจัง หรือแบบมันถูกติดไว้เลยอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูใกล้ๆกล้องก็ได้นะครับโอเค1 2 3อุ้ย อันนี้หล่นครับเห็นไหม เอามาอีกทีไม่แน่ใจว่าตอนเริ่มมันช้าไปหรือว่าเหรียญมันหนักเกินไปนะครับขออีกรอบขออีกรอบไป นี่ไม่หล่นแล้วเห็นไหมงูอุ้ย <laughs> แสดงว่าน้ำหนักของเหรียญมีผลครับเหมือนเหรียญบาทมันเบาไงมันจะคล้อยตามกับไม้แขวนของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่เหรียญ10มันมีความหนักมากครับบางทีถ้าเกิดเราหมุนไม่ครบรอบหรือว่าแบบไปชะลอนิดนึงมันเสียหลักปุ๊บมันก็หล่นเลยง่ายๆครับเพราะว่าเหรียญมีน้ำหนักมากนั่นเองนะครับโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับงั้นเราดูเหรียญ5บ้างนะครับว่าเป็นยังไงเนาะมาดูที่เหรียญ5นะครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> ยากผมว่าด้วยตัวเหรียญ5มันนะครับหลายๆคลิปวิดีโอแล้วครับเหรียญ5มันจะเรียกว่าอะไรมันจะไม่ค่อยเรียบครับด้วยตัวลวดลายบนเหรียญนะครับค่อนข้างเป็นแบบหยึกหยักหยึกหยักเยอะๆนะครับแสดงว่าถ้าจะได้ผลดีสุดจริงๆนะเหรียญบาทเลยเหรียญบาทอันเดียวเลยได้ผลดีแบบมากๆแล้วมาติดแบบหนึบเลยครับสุดยอดจริงๆเลยครับเฮ้ยสรุปว่าได้จริงเฉยเลยครับทีนี้เราลองเป็นไม้แขวนแบบอื่นบ้างนะครับตอนแรกเป็นแบบเหมือนสแตนเลสอย่างนี้นะแต่เปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนด้านในเป็นเส้นลวดแต่ข้างนอกเป็นพลาสติกหุ้มอีกรอบอะไรประมาณนี้นะครับลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับแต่พอเป็นเหรียญบาทก็จะยากที่ในการวางครับเพราะมันเล็กมากถ้าพร้อมแล้วไป โอ้ยอุ้ย <laughs> ทำไมมันถึงกระเด้งไปอย่างนั้นขออีกรอบขออีกรอบโอเคนี่เหรียญนี้นะครับพร้อมครับไป ยืดอุ้ย แสดงว่าไม้แขวนแบบนี้ทำยากครับผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพราะตัวไม้แขวนมันอ่อนหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมคือมันยืดหยุ่นมากๆนะครับหรือว่าที่ตัวผิวสัมผัสของมันตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่แบบนี้ดูครับนี่ ความยืดหยุ่นมันจะน้อยกว่านะครับแล้วก็แบบแข็ง นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องลองแบบต่อไปครับนี่ที่เป็นไม้แขวนแบบพลาสติกแบบนี้ไปเลยนะครับลองดูว่าเป็นยังไงตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะวางได้หรือเปล่าเพราะมันดูแบบมนๆเหลือเกินนะยากเหมือนกันนะกลายเป็นว่าต้องมาเลือกไม้แขวนด้วยเนี่ย
3 weeks later.
อุ้ยโอ้ไม่ได้เลยครับไม้แขวนแบบนี้คือตรงตัวไม้ตรงเนี้ยมันจะมนๆนะผมไม่แน่ใจตรงนี้มันดูไม่ออกนะครับมันต้องแบบมาเห็นจับมันลองรูปดูมันจะเห็นว่ามันเหมือนแบบเป็นแบบสันแหลมๆเหมือนหัวภูเขาอะไรอย่างนั้นนะครับมันเลยวางเหรียญไม่ได้ครับแค่วางธรรมดาให้อยู่ยังไม่ได้เลยผมพยายามลองวางหลายครั้งแล้วต้องวางบนอากาศวางบนพื้นโต๊ะไม่ได้เลยครับแสดงว่าไม้แขวนแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับแสดงว่าถ้าเพื่อนๆอยากเล่นตรงนี้นะครับเราต้องมาลองสัมผัสดูตรงนี้ก่อนครับว่าถ้าเนี่ยนูนๆไม่ได้ครับถ้าเรียบๆเงี้ยได้ถ้าที่บ้านผมมีนะครับไม้แขวนก็ต้องเป็นแบบนี้ครับถึงจะได้ครับพื้นต้องเรียบๆครับเป็นมนๆกลมๆอะไรก็ได้ครับให้มันวางได้นะเยี่ยมในลำดับแรกที่เอาเหรียญวางตรงกลางแล้วหมุนทำได้จริงครับทีนี้ครับเรามากลับหัวบ้างครับฟิงเอาที่หัวตรงนี้นะครับดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับตรงนี้แค่วางเหรียญยังยากเลยไหมเนี่ย ได้ครับโอ้ลืมทำข้างบนครับที่ดูเมื่อกี้คือเขาต้องอ้านี่ออกด้วยนะครับโอ้โหแล้วมันจะเสียไปเลยไหมเนี่ยเสียดายของจังเลยเนี่ยอ่ะแล้วก็ทำก่อนจึ๊บนี่ได้นะประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้นะครับแล้วก็การวางตรงนี้เนี่ยโอ้โหยากขั้นสุดเลยผมว่าเอาเฮ้ยได้ เอาละครับเอาละครับ นิ่งๆนะนิ่งๆโอ้โหเสียวมากเลยอะ อุ้ย อ่ะมา ดูนะครับว่าการหมุนแบบนี้ยังไม่ทันได้เริ่มหมุนเลยเพื่อนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่เริ่มจับแบบนี้ก่อนแล้วค่อยวางใช่ไหมครับไม่ถนัดครับวางยากมากเลยครับถ้าเราเริ่มแบบจับอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับโอ้หรือว่ามันไม่ขึ้นมากพอคือเงี้ยได้แล้วแต่ว่านี่ครับตรงนี้มันเฉียงลงอยู่อย่างเงี้ยผมว่าต้องเพิ่มขึ้นอีกแล้วดัดแปลงหน่อยอย่างนี้ประมาณนี้น่าจะได้นะโอเคพร้อมนะครับ ไป เฮ้ยได้ ว้าว อุ้ย ไปไหนแล้ว เฮ้ยได้จริงครับอาจจะไม่ได้อยู่จนจบได้แต่ก็ได้จริงครับโหแสดงว่าอันเนี้ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอนครับแต่ว่าอยู่ที่การฝึกฝนครับเหมือนเมื่อกี้ยังหมุนไม่ทันจบที่จะหยุดกลับมาเลยครับแค่ผมลดความเร็วลงก็หล่นแล้วครับแต่ในคลิปวิดีโอนั้นนะเขาสามารถหมุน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 สุดท้ายก็กลับมาหยุดได้อย่างโหเหลือเชื่อมากแสดงว่าเก่งมากๆมือนิ่งมากๆแล้วไม่ก็ฝึกมาบ่อยมากๆนะครับพอรอบนึงผมอยากจะพยายามกลับมาหยุดเหมือนเดิมดูนะว่าได้หรือเปล่าครับแต่จริงๆนะการวางแบบเนี้ยกับหัวอย่างเงี้ยวางง่ายกว่าแบบปกติปกติวางยากวางหล่นวางหล่นนี่แบบวางแป๊บเดียวได้เลยครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ เวลาหล่นแล้วมันตกใจทุกทีเลยครับอ่ะเอาเป็นประมาณนั้นแล้วกันนะครับให้รู้ว่าแบบมันสามารถหมุนได้จริงๆครับทีนี้อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนครับฝึกมากก็ทำได้ฝึกน้อยก็ทำไม่ได้ครับเรื่องของตัวนี้ด้วยครับตัวไม้แขวนผมว่าความสมดุลของมันมีผลมากๆเลยนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้อะถ้าเราวางแนวตรงอย่างเงี้ยสมมติว่าเราวางเบี้ยวมันก็อาจจะไม่ได้วางเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่ได้หรือบางทีวางตรงแล้วแต่ไม้แขวนเราเบี้ยวอะข้างหนึ่งบีบกว่าข้างหนึ่งสูงกว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันอยู่ที่ความสมดุลล้วนๆเลยครับควรจะต้องให้สมดุลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับให้มันอยู่ตรงกลางครับจากนั้นก็หมุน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 ครับเหรียญมันจะมีแรงเฉื่อยไปตามไม้แขวนของเราเองครับแล้วมันจะเกาะติดไปด้วยกันตลอดนะครับหลักการของพวกรถไฟเหาะอะไรพวกนั้นแหละที่มันสามารถตีลังกาได้โดยที่ไม่ตกจากรางครับเพราะมันมีความเร็วมาอยู่นั่นเองครับนั่นแหละครับก็เอาไปทดลองเล่นกันดูได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับคือผมก็เอาตามของที่บ้านผมมีนะครับไม้แขวนเสื้อก็มีแตกต่างกัน4แบบแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับว่าที่บ้านของเพื่อนอาจจะมีไม้แขวนที่แตกต่างกันออกไปครับเอาไปลองทำกันดูครับแล้วได้ไม่ได้ยังไงมาคอมเมนต์บอกแลกเปลี่ยนกันครับเผื่อเพื่อนบอกว่าที่บ้านผมครับมีไม้แขวนเสื้อของเด็กวัสดุเป็นพลาสติกแล้วแบบว่ามันเรียบสามารถทำได้อะไรอย่างนี้ครับลองมาบอกลองมาเม้นลองมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับของผมวันนี้ที่ทำให้ดูนะครับมีแต่แบบที่เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยที่ดูได้ผลดีมากที่สุดแล้วนะครับอันอื่นนี่ไม่อยู่เลยแค่วางยังไม่ได้วางยากเลยนะครับส่วนเหรียญต้องเป็นเหรียญบาทครับน้ำหนักพอดีถ้าเป็นเหรียญอื่นมันจะหนักเกินไปไม่ได้นะครับโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับการพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok ว่าถ้าเกิดเราเอาเหรียญวางบนไม้แขวนแล้วหมุนมันจะอยู่ได้หรือเปล่านั้นเป็นความจริงครับสามารถทำได้จริงครับเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับมองข้างนอกมันจะดูเว่อร์เหลือเชื่อนะครับแต่มันทำได้จริงครับนี่แหละครับความเฟี้ยวของวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดวิดีโอแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับรวมไปถึงกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเวลาผมลงวิดีโอเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเราดูนะครับว่าวิดีโอต่อไปผมจะเอาอะไรมาพิสูจน์ดีครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม้แขวนนี่สุดยอดเลยแต่นี่อย่าเอาไปใส่หัวนะพอใส่หัวปุ๊บ หันเลยโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้